ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจหมวยเบิกบานนะคะ วันนี้หมวยก็พามาเยี่ยมศูนย์พระบารมีสมเด็จของอาจารย์ธรรมนูญนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่นครปฐมนะคะ
สวัสดีครับ ท่าน เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชม ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กมที่ห้าตลาดนัดเครื่องบิน ตำบลวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสมเด็จบ้านกลางนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งเป็นพระที่หายากแล้วนะครับ พระอยู่ในประมาณหกถึงเจ็ดร้อยปีนะครับ คนเห็นก็จะเกิดความหลงไหลในความงดงามของพระนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองเลยนะครับ
ค่ะ
และเป็นเจ้าของพระที่แท้ๆหายากนะ พุทธคุณก็เต็มเปี่ยม เพื่อให้ท่านเนี่ยได้มาครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆกันแบบนี้นะครับ ท่านเป็นพระวัดบ้านกลางนี่นะครับ มีพุทธคุณสูง เมตตามหานิยม แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรีนะครับอขอของของเซียนพระนะครับอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
เรามาดูองค์องค์ที่หนึ่งนะครับ
อ่า องค์ที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็จะองค์ใหญ่หน่อยนะคะ
เขาเรียกว่า
ขุนแผนบ้านกลาง
ขุนแผนบ้านกลางพิมพ์พายชุมพลครับนะครับ ยอดขุนพล
อันนี้เป็นยอดขุนพลนะคะ ใหญ่หน่อยนะคะนี่เป็นขอบนะคะท่านผู้ชมขอบ
ผ่านเครื่องเซ็นอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ
อันนี้นะคะ
ครับ
ใครชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะ
ครับแต่
อันนี้ราคาแรงไหมคะ
ราคาที่จับต้องได้นะครับเป็นพระ
อ่าราคาไม่แรง
เป็นพระหลักล้าน แต่ถ้ามาซื้อกับธรรมนูญนั้นจับต้องได้ครับ เงินทุกบาททุกสตางค์
ได้พระแท้ขึ้นคอด้วย
พระพระแท้ขึ้นคอถ้าพระผมว่าพระผมไม่แท้คืนตังครับ
ขึ้นตัง กล้าท้ากล้าท้านะคะเพราะว่า
กล้าท้าเลยครับ ท้าครับ
พระอาจารย์ธรรมนูญนี่ผ่านเครื่องตรวจสอบด้วยเครื่องเซมิอิเล็กตรอนนะคะซึ่ง
อ่า ซึ่งเป็น
น้อยคน
ซึ่งเป็นพระที่เรียกว่าอ่า อ่าผ่านอ่าเครื่องเซนนี่ถือว่าพันเป็นอ่าตรวจสอบระดับโลกนะครับไม่ได้ระดับที่เขาตรวจตรวจกันนะครับ ตรวจระดับโลกนะครับ
นี่นะคะก็ ใครชอบองค์ไหนก็แคปเลยนะคะท่านผู้ชม
องค์นี้พิมพ์ พิมพ์อะไรฮะ
นี่พิมพ์อะไร
อ๋ออันนี้พิมพ์ต่างต่างคู่แล้วก็ตัดออก
อ๋อเป็นกลางคู่แต่ตัดออกนะคะ
ครับ
อืม
พายเดี่ยวพายเดี่ยวพายเดี่ยว
เอาพายเดี่ยวมันมีพายเดี่ยวกับพายคู่นะคะ
พายเดี่ยวกับพายคู่องค์นี้องค์นี้พิมพ์อะไรนะพิมพ์เทวดาเนี่ย
อืม อืม
อ้าวพายพายพายเดี่ยวไอ้พายเดี่ยว
อืม นี่ก็น่าจะผ่า
พาเนี่ยตัดออกเนี่ย
ตัดมีรอยตัดนะคะท่านผู้ชม
ครับ พายเดี่ยว พายอันนี้พายคู่
อืม แต่ตัดเพื่อแยกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วถ้าใส่เป็นคู่ล่ะคะมันจะดีไหม
มันก็ใส่ก็เท่ากับสององค์
อืม
ก็มีพระอยู่สององค์ นะครับสวยมากนะครับงดงามมาก
ค่ะ นี่นะคะ
นะฮะ
ราคาจับต้องได้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราให้ดูกายภาพ
เราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระกันนะครับว่าพระอ่า ถึงพระเก่าเนี่ยเก่ายังไงนะครับดูนะครับ
เก่านี้เก่าขนาดไหน
ดูนะครับ เนี่ยฮะ ดูสิครับ ยุบยับย่น นะพระล้ำค่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ
เก่าทะลุมิติเลยนะคะ
ผ่านการเวลามาประมาณหกเจ็ดร้อยปีมันต้องอย่างนี้ครับดูฮะดูใบใบเม็ดมะขาม ดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยฮะ ดูครับ เม็ดมะขามขึ้นพืชเลยแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ พระถึงยุคต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เลยครับ เนี่ยฮะดูนะครับทั่วทุกองค์ นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ พระถึงยุคต้องเป็นแบบนี้เนี่ยดูนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าถึงยุคต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะ พระถึงยุคต้องเป็นแบบนี้นะครับ สวยงดงามมากนะครับ งดงามตระการตามากนะครับ สวยจริงๆอะไรมันสวยแบบนี้ดูที่นี่ดูที่ฮะ ดูที่ฮะ เนี่ย ดูสิครับ เนี่ย ทั้งองค์เลย ทั้งองค์เลยนะครับสวยจริงๆนะฮะ สวยทั้งองค์เดี๋ยวเราจะมากลับมาดูด้านด้านหลังกัน ขุนแผนบ้านกร่าง ของดีเมืองสุพรรณนี่ครับดูนะฮะ นี่อย่างนี้ครับดูนะฮะ ดูดิครับเนี่ยฮะ อย่างเงี้ย เนี่ยมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นเป็นของแท้ ดูฮะ เนี่ยครับ ของแท้จริงๆต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะ เนี่ยดูนะ ต้องขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับเนี่ยฮะ ดูนะ เนี่ยบรรกลางเนี่ยครับ เมตตามหานิยมค้าขายก็ดี ดีทุกอย่าง ดูนะครับ นะสวยนะครับจึงเปิดโอกาสให้ท่านเนี่ยได้มาครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆแบบที่คนเห็นแล้วเกิดความหลงไหลในความงดงามนะครับถ้าคนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี้หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของพระที่แท้ๆแบบนี้นะครับที่หายากแล้วนะครับบ้านกลางนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พระของเมืองสุพรรณนะครับที่เป็นพระที่เรียกว่าพุทธคุณโดดเด่นมากนะครับ
ค่ะ
คนจึงเรียกว่าราคาถึงได้เขาเล่นกันเป็นล้าน
ถูกค่ะ
แต่ที่ร้านนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อืมแถมตรวจแถมตรวจสอบให้แบบไม่ต้องกลัว
ร้านนี้ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่แท้คืนตังเลยครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ท่านเนี่ย
ค่ะ
ได้มาครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆกันแบบนี้นะครับ
ค่ะเบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์ทุกคลิปนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เบอร์โทร ครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้ลิงก์กันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ